คุณผู้ชมค่ะขนมปังสังขยาแบบน่าทานมากๆเลยทีเดียวนะคะบอกคุณผู้ชมนิดนึงค่ะว่าวันนี้หูผึ่งท้ารวยของเรานะคะก็จะมานำเสนอเคล็ดลับกลยุทธ์นะคะช่องทางทำมาหากินกับธุรกิจแฟรนไชส์ทั่วประเทศที่น่าสนใจซึ่งวันนี้ค่ะเป็นแฟรนไชส์ปังสดนี่เลยนะคะเราบอกว่าโอ้โหมีทั้งขนมปังสังขยาแล้วก็เครื่องดื่มประเภทชานมกาแฟเยอะแยะมากมายทีเดียวร้านนี้เขาบอกว่าเป็นแฟรนไชส์ที่มีมากกว่าห้าร้อยสาขาทั่วประเทศแล้วแล้วก็ในอนาคตข้างหน้ากำลังมีโครงการที่จะไปขยายต่อนะคะอย่างประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากๆทีเดียวเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของธุรกิจนั่นก็คือคุณกุ้งนั่นเองสวัสดีค่ะพี่กุ้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี
สวัสดี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหมพี่จอยมือนี่ถือเลยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ถือ พี่ก็แบบว่า
อื
อืมมันเช้าๆแบบนี้เนาะได้ชงได้ชาหน่อยเนาะอืม
อ ค่ะ โอ้โหหวานมันมะ
หวานมันฉันคือเธอเลยอ๋อ
เออหวานมันฉันคือเธอเลยขนมปังขอชิมก่อนเลยได้ไหมอืม
อืม อ๋อสักนิดนึงสักนิดนึง
อือ
เป็นไงคะ
สังขยามันช่างแบบว่าละมุนนุ่มลิ้นละลายไปในปากเลย
เออเออ
อ่ะเรามาคุยกับพี่กุ้งนิดนึงนะ
ใช่ค่ะทำไมพี่กุ้งถามนิดนึงในจุดเริ่มต้นนะคะของสังขยากาแฟปังสดนมสด
อือหือ
ทำไมคะ
ก็เริ่มต้นครั้งแรกก็อยากมีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองนะคะ
ปกติทำอะไรมาก่อน
ทำงานประจำค่ะ
ทำงานประจำ
เมื่อสิบปีที่แล้ว
อืม
สิบปีที่แล้วอ่า
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็เลยคิดว่าร้านกาแฟเนี่ยเป็น
โอ้โห ค่ะ
ตอนนั้นก็ยังไม่บูมมากนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นจุดที่น่าสนใจโดยส่วนตัวก็ชอบทานกาแฟด้วย
อ
อื
นะคะ
ื
แล้วก็เลย
ม
ม
เวลาเราไปสัมมนาตามโรงแรมนะคะก็จะมีเช้าๆเขาจะมีกาแฟมาให้แล้วก็มีนมสดมาคู่พอมาผสมกันเออมันอร่อย
ค่ะ อืม อ
ก็เลยมา
อ๋อื
ม
mix ลองลอง mix ดูลองทำเองดู
ค่ะ
ทำให้คนที่บ้านทานทำให้ญาติพี่น้องทานแล้วก็ส่วนตัวก็ทานเองก็โอเค
ค่ะ ขอบคุณการสัมมนาในครั้งนั้น
ใช้ได้
<laughs> กาแฟแก้วเดียวกับนมสดถ้วยเดียวจุดประกายทำให้เกิดธุรกิจแบบนี้ขึ้นมาได้
ค่ะ
จริงๆนะโอ้โห
ค่ะ
อ๋อ
นะคะแต่ว่ารูปแบบของแฟรนไชส์ของพี่กุ้งเนี่ยมีทั้งหมดกี่รูปแบบคะสำหรับสังขยากาแฟ
ค่ะ ก็จะมีทั้งหมดสามรูปแบบค่ะก็
ค่ะ
รูปแบบนี้จะเป็นแบบ สองหมื่นห้าพัน นะคะตัวนี้เป็นตัวเล็กสุดที่
อืม
ยกเซตไปก็สามารถเปิดร้านขายได้เลยนะคะ
ที่อยู่ด้านหลังเราตอนนี้ขอ
อันนี้ทั้งหมดนี้
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตแบบว่าเปิดตัวให้คุณผู้ชมเห็นนิดนึงอ่ะพี่กุ้งอยู่ด้านในเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้คือแบบแบบแรก สองพันห้าร้อย เป็นเขาสองหมื่นห้าพัน
สองหมื่น สองหมื่นห้า
สองพันห้าร้อย คือทั้งหมดสิบรอบนะคะเป็น
ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน นะคะคุณผู้ชมมองเห็น สองหมื่นห้าพัน อ่ะแล้วก็แบบไหนอีกคะ
เออ
ก็จะมี สองหมื่นแปดพัน เป็นรถเข็นที่มีหลังคานะคะใช่ค่ะเป็นแนวยาว
อันนี้ อันนี้สองหมื่นแปดที่หน้าจอนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็
อ๋อมีมีรถเข็นไปด้วยอันนี้คือจะแบบว่า
อ๋อ
อันนี้มีล้อ
มี
มี
นี่เล็ก
ล้อแต่ไม่มีหลังคา
ล้อ
ค่ะแต่รถเข็นจะมีหลังคาแล้วก็แบบนี้จะเป็นแบบ
ค่ะ
สามหมื่น จะใหญ่ขึ้นกว่านี้นิดนึงก็อันนี้เมตรยี่สิบแต่สามหมื่นจะเป็นเมตรห้าสิบค่ะ
อ๋อเมตรห้าสิบก็คือจะดูกว้างขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
จะใหญ่ขึ้นอันนี้มันจะแบบว่ากระทัดรัดจุ๋มจิ๋มเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ใช่
อ๋อ
นี่นะคะคุณผู้ชมจะบอกคุณผู้ชมว่าก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้เนี่ยระหว่างที่เราจัดรายการนะคะยังมาเป็นแบบว่าแยกชิ้นส่วน
ค่ะ โครงนะ
ใช้เวลาในการติดตั้งในการเริ่มต้นแป๊บเดียวอะประมาณ
ใช่ค่ะ
อืม
แบบครึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีเสร็จ
สิบห้านาที
เสร็จแล้วนะคะ
แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้คุณผู้ชมสงสัยแล้วค่ะว่าถ้าเกิดจะเริ่มต้นลงทุน สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นแปดพัน หรือว่า สามหมื่น แล้วแต่ขนาดเนี่ยการคืนทุน
ค่ะ
ยังไงคะพี่กุ้งคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าไปตั้งบางทำเลนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนก็คืนทุนได้เลยนะคะ ถ้ายอดขายดีๆ
หืม
ประมาณสักวันละ สองพัน นะคะเพราะว่ากำไรของ
อ๋อเหรอคะ
อืม
เราประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ
บาง
ค่ะ
้
บางรายการก็อาจจะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโดยโดยเฉลี่ยที่เราเฉลี่ยให้ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ
โอื้
ม
แล้วคือมีการวิธีการสอนทำหรือจะเริ่มต้นเอาด้วยส่วนผสมเท่าไหร่อะไรทางทางทางนี้มีบอกหมดเลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะทางเรามีจัดอบรมให้ค่ะ
อ๋อจัดอบรมก่อนด้วย
ใช่ค่ะ
นี
คือ ส่องหมื่นห้าพัน สมมติเริ่มต้น
ค่ะ
มีอบรมให้ด้วยปรึกษาด้านธุรกิจได้ด้วยว่าเออพี่คะทำเลนี้เหมาะไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่เราจะมีการเช็คทำเลให้ว่าไม่ไม่มีการไปทับซ้อนกับเจ้าอื่นๆหรือเปล่านะ
โอ้
โอ
คะก็คือถ้าปังสดไปตั้งแล้วของคุณจะอยู่ในรัศมีสองกิโลเราจะไม่ให้ตั้งใกล้กัน
้
โอ
นะคะ
อ๋อมีการวางแผน
้รัศมีอ๋อคือไม่ให้ทับลายกัน
จะได้ไม่ ถูกต้องลูกค้าจะได้ไม่ต้องแย่งกันด้วยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ให้ทับลายไดมอนด์นั่นเองนะคะ
คะ
แล้วก็
อ่ะ
เออ
เราจะสามารถขึ้นเป็นมงกุฎเพชรกันได้ทุกๆคนเท่าเทียมกัน
อ๋อ
ค่ะ
นะคุณผู้ชมพูดถึงเมนูนิดนึงค่ะ
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ว่าเยอะมากๆพี่กุ้งมีมีมีเมนูที่แบบว่ายอดฮิตเลยส่วนใหญ่จะสั่งเป็นอะไรกันคะ
ยี่สิบสี่ ที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นกาแฟปังสดนะคะของเราจะรสชาติใกล้เคียงกับกาแฟสดมากที่สุดนะคะ
คือ
อืม
แล้วก็
เอากาแฟไปโรยบนหน้าปังสดเป็นหน้าท็อปปิ้งเหรอคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นกาแฟปังสดตัวนี้ค่ะ
คือคือมาคู่กันมาคู่กัน
ค่ะ
อ๋อคืออันนี้ขายเป็นเซต
เป็นเป็นชื่อกาแฟเป็นชื่อกาแฟ
แหม
โ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าพี่จอยซื้อไปสองอย่างแล้วพี่จอยอยากเอาขนมปังโรยกาแฟ
ห
ใช่ค่ะ
ก็ได้ไม่มีใครว่าแต่มีหลายหน้ามากเลย
เออ โอ
ค่ะ
แล้วขน้มปังเขานะคุณผู้ชมหนามาก
ทำไมคะ
ค่ะ
หนามากแล้วก็ใส่แบบว่าเขาเรียกว่า
ของเราจะนุ่มเหนียวค่ะ
นี่อะเราอยากให้คุณผู้ชมที่กำลังสนใจธุรกิจนี้อยากรู้ว่าขั้นตอนในการทำยากไหมหรือว่าสามารถทำได้ง่ายๆเดี๋ยวไปชมกันนิดนึงแล้วกันค่ะนี่นะคะอย่างนี้ก็คือนำมาปุ๊บก็จะเป็นเป็นเป็นขนมปังที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นปอนอ่าแล้วก็ทำทำทำยังไงบ้างคะพี่
ค่ะ ขนมปังเป็นปอนๆอ่า
ก็
เอามาหั่น
อันนี้ก็คือเป็นการทำขนมปังนึ่งนะคะเราก็จะสอนวิธีการหั่นอันนี้เราจะมีอบรมให้ทุกอย่างเลยนะคะดูขั้นตอนของการการทำเพื่อที่จะไปสามารถเริ่มขายได้เลยอะค่ะ
ค่ะ
หั่นยังไงให้เท่ากันแต่ละ
อ๋อ
ใช่
ชิ้นแต่ละชิ้น
อื
ค่ะก็
ม
ลูกค้าที่ซื้อแฟรนไชส์กับเรานะคะก็จะได้ไปทำแบบนี้ทุกคนเลยนะคะ
ค่ะโอ้นี่นะคะอ่ะโหคุณผู้ชมนี่ก็คือแต่ว่ารู้สึกว่าจะเรียกว่าเมนูอะไรอบไอน้ำใช่ไหม
อันนี้ขนมปังอบไอน้ำค่ะ
แอบเห็น
อ๋อเหรอ
มีการ rebonding ให้ก่อนด้วยไหม
<laughs> อบไอ้น้ำเหรอคะ
ไม่ใช่ทำผมใช่
ไม่ใช่
เออ
ไหมเออไม่ใช่ทำสีผมนี่นะคะก็เป็นขั้นตอนในการสอนส่วนนี้คืออะไรคะ
ทำสีค่ะ อันนี้เป็นขนมปังปิ้งค่ะ
ขนมปังปิ้ง
ค่ะของเราจะทาเนยทุกทุกแผ่นนะคะ
อ
อืืม
ม
นี่นะคะโอ้โห
ก็คือต้องสอนตั้งแต่หั่นเลยตั้งแต่การทาขนาดยังไงให้แบบว่าได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่วนเครื่อง
ได้มาตรฐานเดียวกันหมด
<laughs> ส่วนเครื่องดื่มก็จะสอนชงทุกเกือบทุกเมนูนะคะแล้วก็มีการให้ลูกค้าเนี่ยได้ทดสอบชง
ค่ะ
ชงเองค่ะ
นะคะ
ในเรื่องของการคัดสรรวัตถุดิบล่ะคะ อย่างขนมปังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราจะ ค่ะขนมปังของเรานี่จะสั่งทำจากโรงงานซึ่งเป็นสเปคของปังสดนะคะจะไม่มีขายตามท้องตลาดนะคะซึ่งมันเป็นสเปคที่ราคาค่อนข้างสูงแล้วเราจะไม่เอ่อไม่ให้เขานำไปขายที่อื่น
อืม
อ
นะคะจะขายให้
ค่ะ
ืม
กับแฟรนไชส์ปังสดอย่างเดียว
นี่วัตถุดิบ
ค่ะ
นะคะซึ่ง
ทุกอย่างก็ต้องเท่ากัน
ใช่ค่ะ
นะคะ ทุกแก้วนะคะ คุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
นี่ โอ้โห
แล้ววัตถุดิบของเครื่องเครื่องดื่มนะคะพี่กุ้ง
วัตถุดิบของเครื่องดื่มเราจะใช้วัตถุดิบเกรด A ทั้งหมดนะคะ
อืม
แล้วก็ตัวกาแฟเราจะมีส่วนผสมของกาแฟสดนะคะซึ่งผ่านการ instant มา
อืม
นี่
ค่ะ
โอ้โห นะคะ โอ้โห เป็นเมนูที่คือพนักงานออฟฟิศก็ชอบเนาะหรือว่าเป็นเมนูแบบว่าตอนเช้าก็ง่ายๆมากๆเลยทีเดียว
โอ้
ค่ะทุกแก้วของเราก็จะชงด้วยนมสด
แล้วแถม ด้วยนมสดด้วย นี่นะคะ โอ้
แหมน่ากินมาก
นี่กาแฟร้อนๆ นี่มีทั้งเอสเปรสโซ่นะคะ มีเยอะแยะมากมายทีเดียว มีโอ้โหเผือกหอมนมสดก็มีหลากหลายเมนู
ๆอื้อหือน่าเยอะมากนะคะ
นะคะอ่ะคุณผู้ชมคะ เราอยากให้แบบว่าพูดถึงเรื่องของการซื้อแฟรนไชส์สำหรับใครที่อยากลงทุนเนี่ย
ค่ะ
ทำยังไงบ้างอืมเริ่มต้น
เริ่มต้นยังไงคะ
เริ่มต้นก็หาทำเลที่ที่มีทำเลที่เป็นผู้คนพลุกพล่านนะคะ
ไงคะ
ค่ะ
แล้วก็โทรไปเช็คกับออฟฟิศกับบริษัทนะคะว่าตรงจุดนี้สามารถตั้งได้ไหมนะคะถ้าตั้งได้ลูกค้าตัดสินใจที่จะซื้อแฟรนไชส์แล้วก็มัดจำเข้าไปนะคะเพื่อที่เราจะได้ล็อกวันอบรมไว้ให้นะคะแล้วก็ส่วนที่เหลือก็ค่อยชำระวันที่เอาของไปส่งให้ค่ะ
อืม ค่ะ
อื
อ๋อแล้วการขนส่งสินค้าสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยตอนนี้คุณพี่บอกว่ามีห้าร้อยกว่า
ม
ค่ะ
สาขา
ค่ะ
ถ้าเกิดอยู่แบบภาคใต้สุดๆเลยอย่างเงี้ย
ของเราอยู่ยะลาไกลสุดอยู่ที่กัมพูชากับลาว
ส่งยังไงคะ
นั่
ค่ะ
โอ้ฮะ
นไม่ใช่แค่ในประเทศนะคะ
ค่ะนอกประเทศแล้วนะคะ
ไปแล้วตอนนี้
ส่งขนส่งก็คือภายในสมมุติสั่งวันนี้ได้ภายในกี่วันคะ
ถ้าอยู่ในอำเภอเมืองส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ถึงค่ะ
อ่า ค่ะ
อืม
แต่ถ้าอยู่ต่างอำเภอก็อาจจะช้าหน่อยสักประมาณสองวัน
สองวันก็ยังถือว่าเร็วแล้วนะ
ใช่ค่ะ
โอ
เร็วนะลงทุนแบบว่า
้
สองหมื่น ปลาย
ค่ะ
สองหมื่นห้าค่ะ
ปลาย สองหมื่นห้าพัน นะคะ สามหมื่น แล้วก็ สองหมื่นแปดพัน หลากหลายขนาดให้เลือกนะคุณผู้ชม
ค่ะ
วันนี้สำหรับหลายๆคนที่ได้ชมหูผึ่งท้ารวยกับเรา แล้วก็อยากรวยไปกับธุรกิจแฟรนไชส์พี่กุ้งมีคำแนะนำหรืออยากจะมีกำลังใจยังไงให้กับคนที่เริ่มต้นบ้างคะ
ก็มันสำหรับวันนี้นะคะก็พิเศษให้ในรายการนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ดูรายการนี้แล้วก็ติดต่อไปที่บริษัทเรามีส่วนลดให้ หนึ่งพัน นะคะภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ
อืม
หนึ่งพันทุกทุกทุกรูปแบบ
ทุก ทุกรูปแบบค่ะ
จะสั่งซื้อแบบไหนได้หมดเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้
อืม
แล้วถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยพี่กุ้งอนาคตบอกว่าจะขยายไปตลาด
นี่
เอ อี ซี ด้วย
ใช่ค่ะ
เหรอฮะเล็งไปที่อีกไหนคะนอกจากลาวกัมพูชาที่ไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว
ก็อยากไปพม่าด้วยค่ะเพราะ
อยากไป
อืม
ว่าพม่าเป็นตลาดเปิดใหม่
พม่า อื
ค่ะ
ค่ะ นี่
ม
แล้วก็
นะคะ
ดูจากที่คนพม่ามาก็มาอยู่เมืองไทยเขาก็ทานของปังสดเยอะมากค่ะ
ค่ะ
อืม นะคะ คุณผู้ชม อ่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งธุรกิจนะคะ ที่เชื่อว่าจะเป็นช่องทางทำมาหากินให้กับหลายๆคนที่อยากเริ่มต้นเป็นเจ้าของธุรกิจด้วย ขอบคุณพี่กุ้งมากๆสำหรับวันนี้นะคะ
ได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
นี่
ขอบคุ
ะ
นะคะ
ณค่ะ
ปังสดนั่นเองคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปแบบว่าคลุกกลุ่นกันอยู่ข้างในดูนะว่าทำยากไหมอะไรยังไงนะคะ ส่วนคราวหน้าจะเป็นธุรกิจอะไรติดตามได้ในวันศุกร์นะคะ กับหูผึ่งท้ารวยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะดอกไม้สวยๆค่ะจากมิสลิลลี่นะคะส่งตรงจากกรุงเทพทุกช่อทั่วไทยนะคะวันนี้เราทั้งสามคนพร้อมกับทีมข่าวทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่ติดตามและรับชมพบกันใหม่ในวันจันทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ
ชีวิตดี ดูไบรท์ทีวี